ใช้ลิปมาก็เยอะแต่เจอตัวนี้ต้องจอดเลยค่ะ ไม่รอดจริงๆ ตัวนี้เป็น Super Stay Matte Ink จาก Maybelline นะคะ สีเขาสวยมากพอ swatch บนมือเนี่ย ดีงาม เนื้อและ texture ใดๆเนี่ยดูไม่มีปัญหากลิ่นก็หอมค่ะ มีลองเอามาลงดูที่ปากนะคะ ความรู้สึกแรกก็คือกลบสีปากดำของเราได้ดีมากๆ ซึ่งสีมันก็จะเป็นอารมณ์นูดๆนะคะ สีมันอาจจะไม่ตรงกับบนหลังมือมาก หลังมือเนี่ยสวย แต่ว่าบนปากเนี่ยอาจจะซีดไปหน่อย ซึ่งตรงนี้มี่ก็รับได้นะ แต่พอทิ้งไว้สักระยะสักประมาณ ห้า นาทีมันเกิดอาการแตกค่ะ คือมันเหมือนจะเป็นขุยๆหรืออะไรยังไงแบบในคลิปเนี่ยแหละนะ มี่ก็เริ่มสงสัย เช็คอีกทีก็คือมันแตกจริงๆทุกคน แล้วมันเป็นเส้นๆริ้วๆอ่ะ มองใกล้ๆ มองไกลๆก็คือเห็นชัดเจนมาก เลยรู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าสีเขาจะกลบปากดำเราได้ แต่เนี่ยค่ะ มันแตกมากๆ และนี่คือความเห็นของมี่ค่ะ หนึ่ง เหนียวเนินอ่ะ สอง จับตัวเป็นก้อน และ สาม ทำริมฝีปากแตก เพราะฉะนั้นตัวนี้ถึงแม้จะชอบสีแต่ก็โนจ้า